ว้ายวันนี้เราหิวจังเลยเราไปซื้อของเซเว่นดี สวัสดีค่ะเซเว่นสาขาผักบุ้งแฟมิลี่ยินดีต้อนรับค่ะ
เย็นไหนตรงไหนถึงมีตู้เย็น
ทำไมตู้เย็นอยู่ข้างนอกคะมันต้องอยู่ในเซเว่นนะสิ
อ๋อมีตู้เย็น ตู้เย็นอยู่ข้างนอก นี่ไงนี่ก็ตู้เย็นเปล่า
เงินเราเยอะจังเลยไม่รู้เราจะซื้ออะไรไม่มีตะกร้าเลยเหรอ
มีอะไรบ้าง ไม่มีตะกร้าเหรอคะ
อ๋อช่วงนี้ไม่มีตะกร้าค่ะร้อนเกินค่ะจนไม่มีตะกร้าค่ะตะกร้าไหม้อะค่ะ ร้อยบาทห้าร้อยบาทแค่นี้ปังปังปัง
บ้านชิโนเป็นอะไรอะลูก
และที่เราเป็นโรงพยาบาลหนูเป็นคุณหมอค่ะ
โรงพยาบาลเหรอคะ โอ้โห
ไปบอกตำรวจดีกว่าอยากกินขนมไหม ไม่มีตำรวจจ้าฉันคือตำรวจค่ะ
เออ มีกระจกมันโผล่ไปด้าน นี้ได้ด้วยเหรอ
มันไม่ใช่กระจกนะคะ
มีกระจกไหมอ่ะ
จับมือ พอวันนี้ปิดร้านละไปแล้ว
อ้าวปิดร้านแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จะปิดร้านไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต้องพูดว่าไง 7-11 สาขา Shino Homescho ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่ะคนนี้ใครคะ
ผักบุ้งค่ะ
ผักบุ้งเหรอนี่ผักบุ้งจะไปทำอะไร
วันนี้ผักบุ้งจะมาซื้อของกินค่ะ
โอเคค่ะ
แต่ไม่ต้องกินในปากนะคะกินในจมูกก็ได้
เฮ้ยทำไม
โอ
ค่ะ
คนนี้แปลก้หน้าจังเลย ตึ๊ด แต่มันเยอะมากเลยนะคะคุณ ตึ๊ดฉันไหวค่ะฉันมีตังค์แบบปึกตึ๊ด นี่ไม่ใช่ใช่ไหมคะนี่
โอ้โหทำไมเงินเป็นฟ่อนอย่างนั้นน่ะ
ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดแถมฉันก็ยังมีลิปสติกอีก
ว้าว
แต่งตายจ่ายเงินเลยค่ะกี่บาทคะ กี่บาทคะห้าสิบ ห้าสิบบาทโอเค แบงค์เดียวจะห้าสิบบาท
ไม่ต้องทอนเนาะ
ทอนก็ได้ ทอนก็ได้ฉันจะได้ทอนห้าสิบบาท อะไร
ห้าร้อยทอนห้าร้อย อ่าเอาของให้ลูกค้า
อันนี้ทอนทอนเหรียญบาทยี่สิบ
อ๋อ
งดขยะกันค่ะ
งดถุงพลาสติกใช่ไหมลูก
โอ้โห ชีคะงดขยะ งดขยะก็ตายเลย
ต้องขอบคุณผักบุ้งมากมากเลยที่มาลงคลิปกับเรานะคะ
ใช่ค่ะ และขอขอบคุณช่องชิโนฮอมสคูลด้วยค่ะที่มาบ้านเรานะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์
แต่เราไม่มาพอยัก
กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตายยังอ่ะ มันตายยังอ่ะ
ยัง
อืมยังไม่ตาย
เหมือนค้อนเลยนะคะโอ้
<laughs>
แฮมปัง